สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็มารับย่าพานะคะ โอ้โหย่าพานะคะ สวยมากเลย สวยจังเลย วันนี้ย่าพา มารับย่าพานะคะ อยู่ที่ร้านเสริมสวยนะคะ ก็จะไปจำปาดงนะคะ ทุกคน ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ คุณ FC ก่อนถึงก็แวะซื้อกาแฟกินก่อน ดูย่าพานะคะ นี่นะคะ ได้กาแฟนะคะ กาแฟ ย่าบอกว่าให้ซื้อกาแฟให้นะคะ เอาย่า เออ นี่แหละ ก็จะลองเอาไปนั่นดูเนี่ยนะคะ ผลไม้นะคะ ผลไม้ ซื้อจากป้าใหญ่ป้าออนก็จะลองเอาไปขายดูที่นาจำปาดง จะได้ขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณ FC ใกล้จะถึงแล้วนู่นนะคะ ถึงแล้วย่าอย่าเปิดท้ายให้ลง
หาเหี่ยวก่อน
อ๋อ เจ้าอย่าไปเข้าห้องน้ำบ่
ไหวไปเข้าห้องน้ำกันเนาะ
ให้ค่อยไปจอดที่นู่นบ่สันหรือว่าไง
บอกให้ไปจอดพุ่นจอดพุ่นมัน
บ่หวัดดีนะคะหวัดดีนะคะ คุณป้าฮันนี่นะคะหวัดดีสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ จ้า
อันบออนได้ยังมา
อ๋อป้าออนวันนี้มีกล่องข้าวแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ
หืม
เอามาให้ซอยอุดหนุนน่ะนะ ผลไม้ ซอยอุดหนุนหน่อยเด้อ
อืม
นี่ไง
โอ้ มีกล่องข้าว
แล้วก็นี่ด้วย
อะไรอ่ะ มันคืออีหยัง
ช่วยอุดหนุนหน่อย
นี่นะคะ กล่องข้าวสวยๆเลยนะคะ
เป็นผลไม้
นี่ค่ะ
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องผลไม้ ก็มีกล่องข้าวด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ผลไม้อีหยังอันนี้ฮะ
เอาไปให้ น้องมนดู น้องมนจะรู้นะคะ ว่าชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ถือไปเบิดเลยแล้ว
จ้า
ถือไปแล้วโอ้ผลไม้อะไรก็ไม่รู้
ผลไม้ เดี๋ยวไปลุ้นนะคะว่าเป็นผลไม้อะไร
ลูกว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้
ลูกน้ำเงี้ยวน้ำอะไรนะ
ท่าทางเหมือนจะเปรี้ยวนะ
เหมือน
ลูกน้ำ
รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ
จริงอ่ะ
ใช่
โอ
โกหกแล้ว
ให้คิดเอาเลยว่าลูก
้
อ้าว
สตรอเบอรี่อร่อยขนาดไหนเนี่ย
ลูกอะไรอ่ะ
อีหยังอะน่ะ
นี่แหละ เอามาให้ช่วยอุดหนุนนะคะ
อ๋อ รู้แล้ว
อร่อยนะคะ
ลูกอะไรที่ไทยบ้านนอกปลูกรอบรอบริมสระเดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
า
ลูกอะไร
จะได้ผักดองย่าพา
เนี่ยช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
ที่เราเอา
คืออะไรอ๋อ
ถุงละ ถุงละ
ลูกอะไรนะ
เบอร์รี่
อ๋อลูกเบอร์รี่
น่า ถุงละ25 บาทนะคะขายไม่แพ้
โอ
ง
เอา
ค่ะช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
เอาขาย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 อ่ะ
เอาสองถุงเอาสองถุงเอามา
เนี่ยนะพาไปเข้าห้องน้ำนะคะคุณ FC วันนี้ย่าพาไปเสริมสวยมาสวยนะ
ฮะ
ตกตะลึงเลยหนูตกตะลึงเลยวันนี้ย่าพาไปเสริมสวยมาสวย
เอาเหรอ ไปเสริมสวยที่ไหนมา
เสริมสวยอยู่ที่ หนองแวงใต้
โอ้โห
ตรงที่แยกลุงพลเกิดนั่นแหละ
อืม
ค่ะมันตรงข้ามมาฝั่งนี้แล้วไงฝั่งมาจำปาดงแล้ว
อืมอืมอืม อืม
จ้าหนูมาส่งย่าพาตั้งแต่9 โมงเนี่ยเพิ่งเสร็จ
อืม โอ้โห
ว่าใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ยเพิ่งเสร็จนะคะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
นี่นะคะ
สงสัยเต็มที่เลย
ลูกนี้ก็ได้ขายแล้วหนึ่งเอ้ย2 ถุงแล้วนะคะคุณน้องมนนะคะช่วยป้าออนอุดหนุนแล้วนะคะอุดหนุนป้าออนแล้วเนี่ย
โอ้โห อืม โอ้ย
ลูกอะไรนะป้าหนูยังจำชื่อไม่ได้เลย
ไลเบอรี่เหรอ
อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยนะคะคุณ FC เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะป้าออนกินแล้วติดใจเดี๋ยวจ
อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่โอ้โหนะคะนี่ค่ะ
ะลองเอามาขายที่ให้คุณแบบได้หลากหลายคนเนาะได้กินอยู่ที่
ป้าออน ก็ทำแบบอะไรนะ รับจ็อบเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รับจ็อบนิดหน่อยนะ
อยาก คือว่าอยากจะให้ป้าใหญ่เขามีรายได้ด้วยนะเพราะว่าเขาวางขายอยู่บ้านหน้าบ้านเขา
อืม อืม
บอกว่าป้ามีเยอะไหมเขาบอกว่ามีแค่นี้แหละวันนี้เก็บได้แค่นี้
อืม อืมแต่นี่มันน้ำมัน อืม
วันนี้เก็บได้แค่นี้หนูก็เลยลองเอามาดู
อ้าวมากินไรเบอร์รี่เนอะภาษาไทยก็เรียกไรเบอร์รี่บ่
25 บาทคุณแม่ หนูไม่เคยกินหนูกินแล้วหนูติดใจเลยโอ้ยหนูว่าหนูอยากจะเอามาลองให้คน
เอาอุดหนุน
นา
ป้าอันนี้ไป
ลุงพลนะคะ
เอาไปกินบ้านชิดปากแปรนี่เฮ้าเอา
นั่นดีเนี่ย ถุงละ25 บาทนะคะเนี่ยนะคะ
เอาค่ะ ดูสิ
หนูเอามา6 ถุง
ผลไม้ลองกินดูสิ
เพราะว่าหมดแค่นี้นะ
รางวัลที่หนึ่ง ยังอยู่ อืม บอกกล้าเบิร์ดดังเนาะรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะเนี่ยนะคะคุณแม่ใหญ่ก็กำลังจะช่วยอุดหนุนนะคะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังหาอยู่เงิน เพิ่นอยู่ไส
น้องมนก็ไปแล้ว2 ถุงนะคะ
เอาถุงหนึ่งเรานี่เอาไปกิน
ขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันป้าใหญ่ก็วางขายอยู
เอากำลังเฮ็ดน้ำจิ้มให้อยู่ได้หั่น
่หน้าบ้านเขานั่นแหละ
เออ
มีค่ะมีพริกเกลือน้ำค่ะเนี่ย
มีหัวน้ำจิ้มน้ำปลอมให้เฮาได้
พริกเกลือก็มีเด้อ
หาเงินก่อน
หนูไม่เคยกินหนูลองชิมดูอุ้ย คล้ายๆกับสตรอเบอรี่อ่ะคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่จะกินแล้วจะวันนั้นเลยนะเนี่ยโอ้ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวทอนให้5 บาทนะคะ
ไม่ต้องทอนเอาเลย
ฮะ
เอาไม่ต้องทอน
โอ้ยขอบพระคุณมากๆเด้อขอให้คุณแม่นะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆนะคะ
สาธุสาธุ
5 บาทเนี่ยมีค่านะคะนี่
สวยๆนะคะก็ติดต่อสวยๆก็เด้อนี่มาเด้อมาเด้อก็ติดต่อสวยๆนะคะ
มี FC ที่ไหนเนาะ จะมาขอไหว้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มาขอพรปู่
จ้า มาขอพรปู่นะคะ
ขอพร
มาแต่ไสคะ
ว่านอนนี่ล่ะค่ะมางานศพพี่น้อง
อ๋อ จ้า
อันอยู่ใกล้ๆก็มาเทื่อแรกเลยนี่บ่เคยมา
แม่นบ่ค่ะ
ก็มาเทื่อแรก
โอ้
มาขอปู่อยากถูกหวยมืออื่น
จ้า สาธุ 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 ขอให้ได้สมใจเด้อค่ะเด้อ
จ้าซื้อลายปานนี้มันต้องถือ
<laughs>
ซื้อลายตูปานนี้
จ้า
ซื้ออยู่15ตัวผู้ใหญ่เบียมันถือบ่ไปบ่ได้
บ้านเนี่ยยูทูบเบอร์อย่างเราเพิ่นไปซื้อของอยู่บ้าน
อยู่ว่านอนน่ะบ่ค่ะ
ค่ะอยู่ร้านผาวานอนนะคะ
โอ้เพิ่นซื้อหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ชื่ออย่างนอนโนลืม ซื้อเพิ่น
ลุงกับป้ามันบ่อยู่บ่นี่คือเงียบๆ
โอ้ยขออนุญาตเด้อปู่เด้อมันฮ้อน
<laughs> พื้นฮ้อนนั่นแหล้วปูกระเบื้องฮ้อน แดด นี่นะคะ
ตีข้องได้อยู่บ่คะ
ได้ค่ะได้
ตีจะเทื่อค่าสามหรือครั้งเดียวแล้วแต่
ก็บ่แม่นสามบ่ค่ะสามเนาะค่ะเนาะ
ปกติเขาตีเท่าไหร่เนาะ
เท่าที่เคยตีมาก็คือสามนะคะ ค่ะ
อนุญาตใช้รองเท้าปู
ฮ้อนเนาะฮ้อนฮ้อน
โอ้ยอันใส่เกิบเลย
อนุญาตปู
<laughs>
ขาฮ้อนแฮง
นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ขอพรเรียบร้อยแล้วก็ตีฆ้องนะคะ ตีฆ้องรับโชค
เอาพี่อยู่นี่บ่คะ
ค่ะ
พี่อยู่นี่บ่คะ ช่องอะไรเนาะ
โนบ่ โนนี่บ่
หรือเปล่าคะแม่คะ
โนก็